ธรรมบทภาคที่ 6 เรื่องอุบาสกชื่อว่าจุลกาล นักศึกษาเปิดหนังสือไปหน้า 24 เริ่มตั้งแต่จุลกาลและอุปาสกวัตถุเป็นต้นไป จุลกาลและอุปาสกวัตถุ อันว่าเรื่องแห่งอุบาสกชื่อว่าจุลกาลมยานข้าพเจ้าวุจเตจะกล่าว สถาอันว่าพระศาสดาวิหารันโตเมื่อประทับอยู่เชตวันเนในพระเชตวัน อารัพะทรงปารภจุลกาลอุปาสกัง ซึ่งอุบาสกชื่อว่าจุลกาลกเถสิตรัสแล้วธรรมเทศนังซึ่งพระธรรมเทศมาอิมังนี้ว่า อาตนาวกตังปาปังอิติดังนี้เป็นต้น หิดังจะกล่าวโดยพิสดารเอกทิวสังในวันหนึ่ง อุมังคะโจรา อันว่าโจรผู้ทำลายซึ่งอุโมงค์ทั้งหลายสามิเกหีอนุพัทธาผู้อันเจ้าของทั้งหลายติดตามแล้ว ชาตตวาทิ้งแล้วพนกังซึ่งพันดาปุระโตข้างหน้า อุปาสกาสาของอุบาสกรติงวิหาเรธรรมกถังสุตวาปาโตวะวิหารานิคมิตวา สาวัตถิงอาคาฉันตัสสะ ผู้ ฟังแล้วซึ่งธรรมกถาในวิหารตลอดราตรี ออกแล้วจากวิหาร มาอยู่สู่เมืองชื่อว่าสาวัตถี ในเวลาเช้าเที่ยว ปลายิงสู่หนีไปแล้วมหากาละวัตุสมิงวุตนะเยนะเอวะ ตามในอันข้าพเจ้ากล่าวแล้วในเรื่องแห่งอุบาสกชื่อว่ามหากาลนั่นเทียว มนุษย์สาอันว่ามนุษย์ทั้งหลายที่สวาเห็นแล้วตังอุปาสกังซึ่งอุบาสกนั้น วัตวากล่าวแล้วว่า อยังปุริโสอันว่าบุรุษนี้กตวากระทำแล้วโจรกรรมังซึ่งกรรมของโจรรติงในเวลากลางคืน จรติย่อมเที่ยวไป ธัมมังสุนันโตวิยะ ราวกับว่าฟังอยู่ซึ่งธรรม ตุมเหอันว่าท่านทั้งหลายคณธาจงจับนางปุริสังซึ่งบุรุษนั้นอิติดังนี้ โพธยิงสู่โบยแล้วตังอุปาสกังซึ่งอุบาสกนั้น กุมภทาสีโยอันว่านางกุมภทาสีทั้งหลายคัจฉมานาไปอยู่อุตกติถังสู่ท่าแห่งน้ำทิสวาเห็นแล้วตังอุปาสกังซึ่งอุบาสกนั้นวัตวากล่าวแล้วว่า สามิข้าแต่นายตุมเหวัฏทั้งหลายอเปธาจงหลีกไป อะยังอุปาสโกอันว่าอุบาสกนี้กโรติย่อมกระทำกัมมังซึ่งกรรมเอวรูปังมีอย่างนี้เป็นรูปณหามิได้อิติดังนี้ เตมนุสเส ยังมนุษย์ทั้งหลายเหล่านั้นโมเจสุงให้ปล่อยแล้วตังอุปาสกังซึ่งอุบาสกนั้น โสอุปาสโกอันว่าอุบาสกนั้นคันตวาไปแล้ววิหารังสู่วิหาร อโรเจสีบอกแล้วภิกขุนางแก่ภิกษุทั้งหลายว่า ภันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญอหังอันว่ากระผม มนุษเสหีนาสิโต เป็นผู้อันมนุษย์ทั้งหลายให้ฉิบหายแล้วอัมหิย่อมเป็น ชีวิตังอันว่าชีวิตเมอันกระผมลัดทางได้แล้วนิสายะเพราะอาศัยกุมภทาสิโย ซึ่งนางกุมภทาสีทั้งหลายอิติดังนี้ ภิกขุอันว่าภิกษุทั้งหลายอาโรเจสุงกราบทูลแล้วอัฏฐังซึ่งเนื้อความต่างนั้นตถาคตาสาแก่พระตถาคตเจ้า สถานว่าพระศาสดาสุตวาทรงสดับแล้วกถางซึ่งวาจาเป็นเครื่องกล่าวเตสังภิกขุนาง ของภิกษุทั้งหลายเหล่านั้น วัตวาตรัสแล้วว่าภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลายจุลกาลอุปาสโกอันว่าอุบาสกชื่อว่าจุลกาล ละภิได้แล้วชีวิตังซึ่งชีวิต กุมภทาสิโยนิสายะจะเอวะ เพราะอาศัยซึ่งนางกุมภทาสีทั้งหลายด้วยนั่นเทียว อัตโน อาการกะภาเวนะ จะ เพราะความที่แห่งตนเป็นผู้ไม่กระทำด้วย หีจริงอยู่สัตตานว่าสัตว์ทั้งหลายอิเมนามะชื่อเหล่านี้ กตวากระทำแล้วปาปกรรมังซึ่งกรรมลามกอัตนาด้วยตน กิริสันติย่อมเศร้าหมอง อัตนาวะด้วยตนเทียวอปาเยสุในอบายทั้งหลายนิรยาทีสุมีนรกเป็นต้น ปณะส่วนว่าสัตตาอันว่าสัตว์ทั้งหลายกตวากระทำแล้วกุศลังซึ่งกุศลคฉันตาเมื่อไปสุคติงจาเอวะสู่สุคติด้วยนั่นเทียวนิพพานังจาสู่พระนิพพานด้วย วิสุทธันติย่อมหมดจดวิเศษอัตนาวะด้วยตนเทียวอิติดังนี้ อาหาตรัสแล้วคาถังซึ่งพระคาถาอิมังนี้ว่า ปาปังอันว่ากรรมอันลามกเยนะปุคเลนะกตัง เป็นกรรมอันบุคคลใดกระทำแล้วอัตนาวะด้วยตนเทียวโหติย่อมเป็นโสปุคโลอันว่าบุคคลนั้นสังคริสติย่อมเศร้าหมองพร้อมอัตนาด้วยตน ปาปังอันว่ากรรมอันลามกเยนะปุคเลนะอากตังเป็นกรรมอันบุคคลใดไม่กระทำแล้วอัตนาด้วยตนโหติย่อมเป็น โสปุคโลอันว่าบุคคลนั้นวิสุชติย่อมหมดจดวิเศษอัตนาวะด้วยตนเทียว สุทธิอันว่าความหมดจดอสุทธิอันว่าความไม่หมดจด ปัจจตัง เป็นธรรมชาติเป็นไปเฉพาะซึ่งตนโหติย่อมเป็น อัญโยปุคโลอันว่าบุคคลอื่นอันยังปุคลังยังบุคคลอื่น วิโสทะเย พึงให้หมดจดวิเศษนะหามิได้อิติดังนี้ อโถอันว่าเนื้อความตัสสะคาถาวจนัสสะแห่งคำอันเป็นพระคาถานั้นว่าที่จริงตรงตัสสะอโถตรงนี้ควรจะระบายเป็นสีเขียวนะครับพอดีระบายผิดไป อกุศลกัมมังอันว่าอกุศลกรรม เยนะปุคเลนะกตัง เป็นกรรมอันบุคคลใดกระทำแล้วอัตนาด้วยตนโหติย่อมเป็น โสปุคโลอันว่าบุคคลนั้น อนุภวันโต เสวยอยู่ทุกขังซึ่งทุกอปาเยสุในอบายทั้งหลายจตูสุสี สังคิริสติชื่อว่าย่อมเศร้าหมองพร้อมอัตนาวะด้วยตนเทียวปณะส่วนว่า ปาปังอันว่ากรรมอันลามก เยนะปุคเลนะอกตัง เป็นกรรมอันบุคคลใดไม่กระทำแล้วอัตนาด้วยตน โหติย่อมเป็น โสปุคโลอันว่าบุคคลนั้นคัจฉันโตเมื่อไปสุคติงจะเอวะสู่สุคติด้วยนั่นเทียว นิพพานังจะสู่พระนิพพานด้วย วิสุชติชื่อว่าย่อมหมดจดวิเศษอัตนาวะด้วยตนเทียว อกุศลกัมมะสังขาตาสุทธิจะ อันว่าความหมดจดอมฤตนับพร้อมแล้วว่าอกุศลด้วย อกุศลกัมมะสังขาตา อสุทธิ จะ อันว่าความไม่หมดจดอมฤตนับพร้อมแล้วว่าอกุศลกรรมด้วย ปัจจตังเป็นธรรมชาติเป็นไปเฉพาะซึ่งตนโหติย่อมเป็นโหติคือว่า วิปัจจติ วิปัจจติย่อมผลิตผล กาลกาสตานัง อัตนิเอวะ ในตนของสัตว์ผู้กระทำทั้งหลายนั่นเทียว วจนังอันว่าพระดำรัสว่า ปุคโลอันว่าบุคคลอันโยอื่น ปุคลังยังบุคคลอันยังอื่น วิโสทะเย พึงให้หมดจดวิเศษณหามิได้ณวิโสทะเยคือว่า วิโสเทติ วิโสเทติย่อมให้หมดจดวิเศษณเอวะหามิได้นั่นเทียววิโสเทติคือว่า กิเลเสติกิเลเสติย่อมให้เศร้าหมองณหามิได้ อิติดังนี้ ภควตาวุตตัง เป็นคำอธิบายอันพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสแล้วโหติย่อมเป็นอิติดังนี้ปณิเตนะอันบัณฑิตเวทิตโพพึงทราบ เทศนาวสาเนในการปฏิสลงแห่งเทศนาจุลกาโลอันว่าอุบาสกชื่อว่าจุลกาล ปฏิทหีตั้งอยู่เฉพาะแล้ว โสตาปฏิภเลในโสดาปฏิผล ธรรมเทศนาว่าพระธรรมเทศนาสติกาเป็นเทศนาเป็นไปกับด้วยวาจามีประโยชน์อโหสิได้มีแล้ว สัมปตาปริสายปีแม้แก่บริษัทผู้ถึงพร้อมแล้วอิติดังนี้แล จุลกาลอุปาสกาวตถุอันว่าเรื่องแห่งอุบาสกชื่อว่าจุลกาลนิธิตังจบแล้ว